ต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตการสั่งพิมพ์รายงานการยื่นภาษีของลูกค้าในแต่ละเดือนนะครับ จากตัวอย่างนี้จะเป็นการสั่งพิมพ์รายงานของแบบภงด3นะครับ กดปุ่มแบบภงด3นะครับ ถ้าจะเห็นมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่สีเขียวอยู่ 4 ช่องนะครับ ในกรณีนี้เราจะสมมุติว่าเราต้องการให้รายงานการยื่นภาษีภงด3ของเดือน 11 นะครับ ให้ใส่เลข 11 ปีภาษีคือ 2552 นะครับ ถ้าหากว่าเราใส่แค่ 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มสั่งพิมพ์รายงานการยื่นภาษีนะครับ จะเห็นว่าโปรแกรมจะนำข้อมูลการยื่นภาษีของเดือน 11 ปี 52 ทั้งเดือนนะครับ การยื่นภงด3ของเดือน 11 ปี 52 ทั้งเดือนมาแสดงให้ดูว่าในแต่ละบริษัทนั้นมีการยอดยื่นภาษีเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ในกรณีนี้เราไม่ได้ระบุกลุ่มนะครับ แต่มันจะเอาข้อมูลขั้นต้นมาให้ เราไม่ได้ระบุกลุ่ม เราจะพิมพ์ทั้งหมดออกมาเลย แต่ในกรณีที่เราระบุกลุ่มการยื่นว่าเป็นเฉพาะกลุ่มที่เป็นเลข1คือกลุ่มเขตประเวศสมมุตินะครับ ให้เรากดอีกครั้งครับ จะเห็นว่าข้อมูลจะเหลือ 10 บริษัทเอง ซึ่งเป็นข้อมูลของการยื่นในกลุ่ม 1 เดี๋ยวเราจะทดสอบการยื่นของกลุ่ม 2 นะครับแต่เลข 2 กดสั่งพิมพ์รายงานการยื่นภาษีครับ จะเห็นว่ากลุ่ม 2 มีอยู่ 3 รายนะครับ 3 รายเท่านั้น ดังนั้นก็หมายความว่าในกรณีที่ท่านจำเป็นจะต้องให้ Messenger นั้นนำแบบภาษีไปยื่นตามเขตต่างๆ เช่นใต้พหัส1ก็คือกลุ่ม 1 ก็คือเขตประเวศเป็นต้นนะครับ ท่านสั่งพิมพ์กลุ่ม 1 และสั่งพิมพ์ตัวนี้ ให้ท่านนำใบปะหน้านี้แนบไปกับแบบ เพื่อเป็นการคุมแบบว่าเราเอาไปยื่นที่เขต1นะครับ มีจำนวน 10 ราย ในขณะเดียวกันเมื่อเรายื่นเขต2นะครับ เราก็เลือกเขต 2 สั่งพิมพ์อีกครั้งหนึ่ง จะเห็นว่าเขต 2 มีอยู่ 3 ราย แล้วก็นำใบปะหน้านี้ไปปะหน้าแนบแบบภาษีที่เราต้องการยื่นแล้วให้ Messenger นำไปยื่น ถือเป็นการคุมการยื่นแบบภาษีได้อีกวิธีหนึ่งครับ